สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาท กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกม ฟุตบอล Premier League ครับ มีเตะกันกลางสัปดาห์จะลงสนามกันในช่วงค่ำคืนวันพฤหัสบดีตีสองครึ่งครับ เชลซีของเราเนี่ยมีโปรแกรมไปเยือนนอริชที่แคโรโรดนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ไม่หนักนะครับเพราะเจอทีมบ๊วยของตาราง แต่ก็จะประมาทไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าทีมท้ายตารางนี่ต้องใช้คำว่าหมาจนตรอก เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะสู้สุดฤทธิ์เหมือนกัน เชลซีก็ต้องพยายามเก็บ สาม คะแนนให้ได้ในนัดนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ซึ่งโทมัสทูเคิลแถลงข่าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึง line up ที่คาดการณ์ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ Suzuki Super Surprise Deal ครับ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift Ciaz Celerio หรือว่ารุ่นไหนเนี่ย ลองไปดูเงื่อนไขได้ครับ คลิกไปเลยเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วย ส่วนใครที่เพิ่งจะติดตามคอนเทนต์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใน Facebook เนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วย ผมลงคอนเทนต์วิเคราะห์วิจารณ์ทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งใน YouTube นะครับอ่ะไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับ เริ่มที่เจ้าถิ่นนอริชอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมีแค่ สิบเจ็ด คะแนนเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าแพ้เกมนี้อีกยิ่งสถานการณ์ยิ่งหนักนะครับ โดยเฉพาะนอริชช่วงหลังเนี่ย โดยเฉพาะ ห้า เกมหลังสุดเนี่ย ในทุกรายการพวกเขาแพ้รวดเลย สามสิบเจ็ด เกมหลังสุดใน Premier League เนี่ยนะครับ แพ้ถึง สามสิบสาม นัดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ย่ำแย่มากๆสำหรับทางนอริชนะครับ สภาพความพร้อมครับ ก็ตัวหลักๆที่ลงเล่นไม่ได้แน่นอนก็คือบิลลี่กิลมอร์ครับ ก็เป็นสัญญายืมตัวจากเชลซีลงเล่นไม่ได้ โอซานคาบักต้องเช็คฟิต แล้วก็ดูเหมือนว่าเบนกิฟสันเนี่ยน่าจะมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดด้วย line up อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แบ็คขวาจะได้แม็กซ์แอรอนกลับมานะครับ ขณะที่แบรนดอนวิลเลียมก็พร้อมลงเล่นเหมือนกัน ตรงกลางเนี่ยโจนาธานโลครับ เจ้าหนูวัย สิบแปด ปีที่ได้เล่นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็มีโอกาสจะสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ขณะที่แนวรุกก็อาจจะมีชุดเดิมเลยครับอาจจะเป็นชุดเดิมเตโบปุกกี้ จอร์ซาเจน แล้วก็มิลอตลาชีชานะครับ ก็ไปดู line up กันหน่อยครับนอริชของดีนสมิธประตูเป็นทิมครูครับ แบ็กซ้ายเบรนดอนวิลเลียม แบ็กขวาแม็กซ์แอรอนเอ่อเซนเตอร์เป็นแกรนท์ฮาร์ลี่กับคริสตอฟซิมเมอร์มันนะครับ กลางมีเคนนี่แม็กลีน ลูคัสรุป แล้วก็ทางด้านของโจนาธานโลนะครับ ขณะที่แนวรุกมีจอร์ซาเจน ทางขวามีหลอดลาชิชาทางซ้าย แล้วก็เตโมปุกกี้เป็นหน้าตัวเป้านะครับ ก็นอริชดูแล้วน่าจะมาในชุดนี้แหละ น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างดีที่สุดก็คือแบ็คขวาถ้า แม็กซ์แอรอนไม่ฟิตก็จะเป็นแซมไบรัมนะครับ อดีตแบ็คของเวสต์แฮมลงเล่น ที่เหลือแล้วก็ทางปีแอร์เลสเมลูช่วงหลังก็เป็นตัวสำรองนะครับ แล้วก็จะมีพลิกโผถ้าเกิดได้เบนกิฟสันกลับมาก็จะแทนที่ของคริสตอฟซิมเมอร์มันนะครับ ก็ดูแล้วนอริชไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเท่านี้แล้วรุกชุดนี้แน่นอนครับ ตัวหลักมีหลอดลาชิชา เคนนี่แมคลีน จอร์ซาเจน แล้วก็เตโมปุกกี้ พวกนี้ถ้าไม่มีปัญหาการบาดเจ็บ ได้ลงตัวหลักแน่นอนนะครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีเนี่ยจากการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลล่าสุดน่าจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บของรีซเจมส์ครับมีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ารีซเจมส์ไม่ได้ซ้อมกับเชลซีในมื้อล่าสุดนะครับเนื่องจากเหมือนมีอาการบาดเจ็บ แต่ไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บที่ขาข้างเดิมครับน่าจะเป็นอีกข้างหนึ่งบทสัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ทุกคนอยู่ในสนามซ้อมครับยกเว้นเบนชิเวลกับรีซเจมส์รีซเจมส์เนี่ยมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหลังจากสามนัดหลังสุดครับเขาบอกว่าไม่ใช่ที่ขา ข้างที่เขามีอาการบาดเจ็บแต่เป็นขาอีกข้างหนึ่งเราต้องทำการทดสอบอีกทีหนึ่งเราคิดว่าเขาจะสามารถลงสนามซ้อมได้ในวันนี้แต่ก็ไม่ใช่นะครับเราต้องทำการตรวจเพิ่มเพราะฉะนั้นในเคสของรีซเจมอาจจะต้องลุ้นว่าจะฟิตลงสนามได้หรือเปล่าแต่ที่ลงเล่นไม่ได้แน่ๆอย่างที่บอกว่าคือเบนชิเวลคือภาพล่าสุดเนี่ยคือเขากลับมาซ้อมครับแต่ว่ายังไกลจากความเป็นจริงในการลงเล่นอย่างที่ทูเคิลบอกครับว่าแค่กลับมาซ้อมกับทีมแต่ว่ายังห่างไกลกับการลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการที่เหลือก็มีเซซ่าอัสปลิเกตาที่กลับมาซ้อมแล้วกับอลองโซเช็คฟิตแล้วส่วนอลองโซก็หายจากโควิดอย่างดีที่สุดก็อาจจะได้ลุ้นเป็นตัวสำรองผมเชื่อว่าอลองโซเพิ่งหายด้วยนะครับแล้วก็สภาพร่างกายยังอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นในเคสของอัสปลิเกตากับอลองโซมีโอกาสจะสตาร์ทเป็นตัวสำรองนะครับก็ที่เหลือก็พร้อมลงเล่นนะฮะเทรโวชาโลบาฮาคิมซีเยกเตียโกซิลวาพวกนี้นี่ โอเคเลยพร้อมกับการลงเล่นแน่นอนนะครับแล้วก็คริสเตนเซนเนี่ยช่วงหลังก็เป็นตัวสำรองแล้วก็มีข่าวจะย้ายทีมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ลงเล่นก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับส่วนไคฮาแวร์ตซ์ที่ได้ยิงประตูในเกมกับเบอร์ลี่เนี่ยเชื่อว่าโทมัสทูเคิลอาจจะเก็บพักไว้ก็ได้นะครับเอาไว้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกกับลิวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น line up ที่คาดการณ์กันหน่อยครับประตูเป็นเมนดี้ครับเกมรับ ชาโลบานะครับคริสเตนเซนหรือว่าก็ตีโกซิวานะครับแต่ผมขออนุญาตยึดจากทางฮูสกอร์ก่อนนะฮะเขาใช้คริสเตนเซนแล้วก็รูดิเกอร์ขวาเป็นริสเจมซ้ายเป็นซาอูครับ กลางเป็นโควาซิชกับจอร์จินโยแนวรุกเป็นซีเยกแวร์เนอร์แล้วก็ลูฮาคูซึ่งแผนของฮูสกอร์เนี่ยผมขออนุญาตค้านหลายตำแหน่งเลยครับผมว่าเตโกซิวามีโอกาสได้ลงเล่นครับเล่นกับชาโลบาแล้วก็รูดิเกอร์ผมว่าคริสเตนเซนเนี่ยกำลังจะย้ายทีมแล้วก็บทสัมภาษณ์ล่าสุดของโทมัสทูเคิลก็ดูเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่เหมือนกับไม่ค่อย happy เท่าไหร่ครับกับสถานการณ์ของคริสเตนเซนในปัจจุบันเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าทูเคิลมองว่าคริสเตนเซนเนี่ยคือแกไม่ได้มีอะไรกับคริสเตนเซนนะครับแต่แกมองว่าด้วยสภาพร่างกายสภาพไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่สภาพจิตใจของคริสเตนเซนดูเหมือนจะเสียสมาธิกับเรื่องย้ายทีมเพราะฉะนั้นถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงถ้าเตียโก้ซิวาไหวผมเชื่อว่าซิวาจะได้เล่นส่วนขวาเนี่ยผมเชื่อว่าต้องเช็คฟิตกันจนนาทีสุดท้ายครับถ้าริสเจมส์เล่นไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะเป็นทางด้านของ เซซ่าอัสปลิเกต้าเหมือนกันตรงกลางเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นโควาซิชกับจอร์จินโญ่มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าน่าจะพักกองเต้ไว้เล่นกลางสัปดาห์กับลิวหรือไม่ก็อาจจะเป็นโควาซิชที่ได้ลงมาเล่นกับกองเต้จอร์จินโญ่อาจจะถูก drop ไปส่วนแนวรุกเนี่ย ซีเย็ก ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับส่วนเมาส์เนี่ยมีโอกาสจะได้พักเพราะว่าน่าจะไปเล่นในเกมสัปดาห์หน้าผมว่าแวร์เนอร์มีโอกาสได้เล่นกับซีเย็กหรือไม่ก็อาจจะเป็นแวร์เนอร์ฮาเวตส์แล้วก็ลูกาคูหรือแม้กระทั่ง ลูกาคูอาจจะโดน drop ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไคฮาแวร์ตซ์กำลังฟอร์มดีมากอาจจะเป็นซีเอ็กแวร์เนอร์แล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์เพราะฉะนั้นแผนของเชลซีใน WhoScored ที่เห็นตรงนี้เนี่ยยังเชื่อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเชื่อเลยแผนนี้อาจจะมีหลายตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ก็เป็นการคาดการณ์นะมันคือการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับส่วนสถิติที่เจอกันเนี่ยเชลซีเวลาเจอกับนอริชเนี่ยแน่นอนครับผลการแข่งขันมักจะออกมาค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีเลยนอริชเนี่ย ที่ผ่านมาผลงานโดยส่วนตัวของพวกเขาก็แย่อยู่แล้วนะครับเจอกับเชลซีเนี่ยนะผมเปิดสถิติให้ต้นซีซั่นถ้าใครจำมาได้เชลซีถล่มไป เจ็ดศูนย์ นะครับเอ่อแล้วก็ฤดูกาลก่อนหน้านี้เชลซีเคยเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ ที่แคโรโรดเนี่ยเชลซีเคยบุกชนะ สามสอง ใน เอฟ เอ คัพเคยเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาชนะ แทบจะทุกเกมเลยกับนอริชนะครับแทบจะไม่มีคือไม่แพ้เลยอะแน่ๆแต่ว่ามีสะดุดเสมอบ้างนะครับแต่ช่วงหลังก็มักจะถล่มนะครับก็สถิติค่อนข้างจะข่มกว่าชัดเจนมากๆสำหรับทางฝั่งของเชลซีอย่างที่เจอกันเนี่ยเอ่อ เล่นกัน สี่สิบสอง เกมเนี่ยนะครับโอ้โหสถิติเชลซีก็ดูดีกว่าชัดเจนนะครับผมขออนุญาตไม่ลงลึกเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาส่วนรูปแบบของเกมในตัวอันตรายของนอริชแน่นอนครับผมมองไปที่มิลอดลาชิชากับจอร์ซาเจนติโมปุกกี้ช่วงหลังดู drop ไปเยอะครับ ผมว่ามีแค่สองคนนี้แหละราชิชาจะดูวูบวาบบ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเตโกซิวาลงหรือแม้กระทั่งริสเจมลงน่าจะจัดการได้ยิ่งถ้าริสเจมลงนะครับดวลกับไบรอนวิลเลียมสนุกแน่จุดอ่อนของเอ่อทางฝั่งนอริชเนี่ยน่าจะอยู่ที่แบ็คครับผมเชื่อว่าแม็กซ์แอรอนกับแบรนดอนวิลเลียมช่วงหลังก็ฟอร์มตกนะครับแม็กซ์แอรอนนี่ช่วงขึ้นมาใหม่ๆโอ้มีหลายทีมสนใจมากผมเลยมองว่าจุดนี้แบ็คซ้ายและขวาเนี่ยยิ่งถ้าเราได้ริสเจมมาหรือถ้ามีอลองโซมาอีกเนี่ยผมว่าเชลซีชนะนอริชได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าไม่มีริสเจมเป็นอัสปริเกต้าหรือจะมีเซอร์ไพรส์กับการเป็นคาราบาซันโอดอยก็ดีเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะเรียกว่าเจาะทางนี้แหละทางริมเส้นเพราะว่ากลางอ่ะเคนนี่แม็กลีนลูคัสรุปพวกนี้น่าจะแน่นแล้วผมว่าโคซิชกับจอร์จินโญ่หรือว่าโคซิชกับกองเต้ก็น่าจะผ่านได้ง่ายแต่ไม่ใช่อาวุธหลักที่เราจะโจมตีนึกภาพออกไหมครับ คืออาจจะดวลกันตรงกลางแต่ถ้าถามว่าเราจะโจมตีตรงไหนแน่นอนจุดเด่นเราคือวิงแบ็กครับวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาจริงๆแมตช์นี้ผมก็เชียร์ให้ลูกาคูลงนะครับคือถ้าลูกาคูลงไปได้เล่นผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำประตูได้แล้วก็ คือการเล่นกับแกรนท์ฮาร์ลี่การเล่นกับซิมเมอร์มันหรือแม้กระทั่งเบนกิฟสันเนี่ยลูกาคูก็ควรจะต้องชนะและผมคิดว่าน่าจะเอาชนะได้จริงๆแมตช์นี้น่าส่งลูกาคูลงเล่นแต่ถ้าอยากสบายๆผมเชื่อว่าใช้ไคฮาแวร์ตซ์น่ะก็สามารถ เรียกว่าชนะได้แบบสบายๆแต่ลูกาคูอาจจะอาจจะทำให้เราดูเหนื่อยแต่อาจจะมีสกอร์แต่มันนึกออกไหมฮะพอภาพมันเป็นไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยมันก็เลยทำให้เชลซีดูเล่นง่ายเหมือนเกมกับเบอร์ลี่ครึ่งหลังเราสบายแต่ว่าลูกาคูอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเราจะชนะให้เหนื่อยทำไมครับก็เลยตัดสินใจที่จะ เลือกไคฮาแวร์ตซ์ลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนนะครับแต่เกมนี้ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นเกมยากเพราะว่านอริชก็เล่นกับเราค่อนข้างจะแพ้ทางพอสมควรนะครับแล้วก็นอริชช่วงหลังศักยศักยภาพทีมก็ไม่ดีมีช่วงหนึ่งที่เขาเคยฟอร์มดีขึ้นมา สามสี่ เกมแต่ว่า สุดท้ายฟอร์มหลุดไปครับ แล้วก็นักเตะที่เสริมทัพเข้ามาก็โอ้โหเบาบางมาก ทั้งจอซาเจนจากเบรเมน หรือแม้กระทั่งมิลอดราชิชาที่ได้มาฟรีเนี่ยมันเหมือนกับราชิชามีช่วงนึงที่โดน drop ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่ารอดด้วยครับนอริชน่าจะตกชั้นนะครับ แล้วก็ผมว่าเชลซีน่าจะบุกไปทุบนอริชได้ ผมว่า สองศูนย์ มีครับ ถ้าเชลซีเล่นแบบเน้นๆนะฮะ คือถ้าไม่ได้แบบไปประมาทคู่แข่งอ่ะ ผมว่าดีไม่ดีจะยิงขาดเหมือนเบอร์ลี่ด้วยซ้ำนะครับ แต่คงไม่ถึง สี่ เม็ดหรอก อาจจะที่ สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ นะครับ คิดว่าเชลซีน่าจะผ่านได้ด้วยคลาสผู้เล่นเชลซีก็ดูค่อนข้างจะห่างกับนอริชพอสมควรด้วยนะครับ นอริชช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าห่วยไปเองด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆมองว่าเกมนี้เป็นยังไงครับ เชลซีจะยิงนอริชขาดลอยหรือเปล่า หรือว่าจะมองที่สกอร์ สองศูนย์ เหมือนผม หรือจะมองว่าลูกาคูจะได้เล่นไหม จะทำประตูได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ว่าฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ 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 แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊กรู